สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Let's Read with กันนะคะ วันนี้กันจะมาพูดถึงเรื่อง ตึง แผนการฝืนลิขิตชีวิตตัวประกอบนะคะ กันมีบล็อกด้วยนี่ บล็อกมันจะแบบ เป็นสีที่ค่อนข้างจะ เขาเรียกว่ายังไง ม่วงม่วง แต่ก็แบบเป็นแนวหม่นๆนะไม่ใช่แบบ ไม่ได้แบบ พาสเทลแบบจ๋า แบบโทนคุมโทนปกก็เช่นกัน จะแบบ ค่อนข้าง เป็นสีที่ ออกหม่นๆหน่อย คือสีดูเศร้าๆนะแต่ว่าจริงๆแบบไม่เศร้า happy ending นะทุกคน แผนการฝืนลิขิตชีวิตตัวประกอบนะคะมีทั้งหมด3เล่มจบเนาะเป็นของคุณเนี่ยนร่วนออกโดยสำนักพิมพ์ yinyang นะโดยที่เรื่องย่อเนี่ยก็คือ นางเอกของเราหลัวซูอี้นะหลัวซูอี้ในชาติก่อนเนี่ยแต่งงานกับพระเอกที่เป็นองค์ชายสามชื่อว่าหลี่หมิงจิน พอแต่งงานกันแล้วเนี่ยมีเหตุการณ์ทำให้พระเอกเนี่ยใช้ชีวิตตัวเองเพื่อปกป้องนายเอกแล้วหลังจากนั้น นายเอกก็ได้รู้ว่าตัวเองเนี่ยเป็นตัวละครสมทบในนิยายที่ตัวเอกอะคือญาติผู้น้องที่เข้ามาอยู่ในจวนเดียวกันนะ แล้วพอรู้เนี่ยว่าตัวเองเป็นตัวประกอบแล้วก็รู้แบบ เรื่องราวทั้งหมดอะ ก็เลยแบบเหมือนโกรธอะว่าแบบทำไมจะต้องทำลายชีวิตตัวเองเพราะว่าเหตุผลแบบ พอรู้เรื่องราวทั้งหมดจบนะนางก็กลับมาเกิดใหม่จ้าในวันที่ได้รับสมรสพระราชทาน นางก็เลยตัดสินใจว่าไม่ได้ละชาติเนี้ยฉันจะต้องทวงทุกอย่างที่เป็นของตัวเองคืนแล้วก็จะต้องมีลูกน้อยและ อยู่กับหลี่หมิงจินตลอดไปซึ่งแนวของเรื่องนี้นะเป็นแนว ย้อนยุคกลับชาติมาเกิดเพื่อแก้แค้นแล้วก็เป็นแนวเมนแพรกนะหรือว่าผู้ชายเนี่ยสามารถท้องได้แล้วก็มี ระบบนิดหน่อยแต่ว่าระบบเนี่ยไม่ใช่ฝ่ายของตัวเองนะเป็นฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งก็คือ ฝ่ายญาติผู้น้องที่บอกว่าเป็นตัวเอกในนิยายที่นายเอกรู้ว่าตัวเองเนี่ยไปเป็นตัวประกอบ มาละ มา พูดถึงตัวละครกันก่อนดีกว่านะ ตัวละครเนี่ยก็คือจะมี นี่นางเอก คือถ้าใครดูดีๆ คือนางเอกร้องไห้อยู่นะ เพราะว่าตอนที่เจอกันครั้งแรกอะนางแบบ รำลึกถึงชาติที่แล้วที่พระเอกแบบว่าใช้ตัวปกป้องตัวเอง นายเอกเนี่ยเป็นคนฉลาดหัวดีแบบว่า พูดไงดีอะเป็นเกอร์ที่ฉลาดชอบอ่านหนังสือ แต่ว่าชาติก่อนเนี่ยแบบค่อนข้างขาดความรัก เพราะว่า แม่ของตัวเองเสียไปตั้งแต่เล็กๆ แล้วก็ คนที่เลี้ยงขึ้นมาเป็นแม่เลี้ยง แล้วนายเอกอะก็ ชาติที่แล้วเนี่ยแบบว่าขาดความรักแบบว่าพ่อทำดีด้วยหน่อยก็แบบไหลตาม พอชาตินี้แบบได้สติแล้วก็คือรู้เลยว่าพ่อไม่ได้รักตัวเองจริงๆ ก็คือแบบเหมือนหวังที่จะใช้สมบัติ เดิมของแม่ตัวเอง ทีเนี้ยพอนายเอกกลับชาติมาเกิดใหม่ปุ๊บนายเอกก็ตัดสินใจแล้วว่า สมบัติทุกอย่างที่แม่ทิ้งไว้ให้นางจะเอาไป ที่จวนอ๋องด้วย แล้วนายเอกเป็นคนแบบเป็นคนดีมากแบบเป็นคนคิดถึงคนอื่นอะแต่ว่านั่นแหละอย่างที่บอกว่าดีเกินไปเนาะ ชาตินี้นางก็เลยแบบไม่ใครดีมาฉันถึงจะดีตอบใครร้ายมาฉันร้ายกลับ ส่วนพระเอกเนี่ยเป็นองค์ชายสาม เป็นคนที่อารมณ์แปรปรวนอารมณ์ร้ายสุดๆเลยคือบางทีก็ขาดสติแบบทำร้ายคนอื่น เพราะว่าอะไรมันมีเฉลยอยู่ตอนหลัง จริงๆแล้วพระเอกเป็นคนฉลาดเหมือนกันแต่ว่าต้องเก็บงำความคิดตัวเองไว้ไม่งั้นแบบว่าจะโดนองค์ชายองค์อื่นแบบว่าเล่นงานได้ แล้วก็มีตัวเอกในนิยายนะที่นางเอกอ่านมาก็คือเซินหมิงหวินเซินหมิงหวินเนี่ยเป็น พูดไงดีเป็นญาติผู้น้องของนายเอกก็คือเข้ามาอยู่ในจวนของนายเอกแล้วก็เป็นเกอเหมือนกันซึ่งเซินหมิงหวินเนี่ยทะลุมิติมาจากปัจจุบันแล้วก็ผูกเข้ากับระบบซึ่งระบบเนี่ย พูดไงดีอ่ะมันเรียกตัวเองว่าระบบผู้ช่วยซึ่งจะคอยจ่ายภารกิจแล้วก็ให้คะแนนกับเซินหมิงหวิน เมื่อส่งพอทำภารกิจสำเร็จใช่ไหมเราก็จะได้คะแนนไปแลกแบบ ยาทำให้มีเสน่ห์ยาเพิ่มความสามารถนู่นนี่นั่นต่างๆมากมายนะ แล้วก็เซินหมิงหวินเนี่ย รักอยู่กับองค์ชายสี่ ซึ่ง ตามที่นายเอกอ่านมาสุดท้ายองค์ชายสี่จะได้ขึ้นเป็นฮ่องเต้นะ ทีนี้ เรื่องย่ออย่างที่เกริ่นไปทุกอย่างทุกสิ่งเล่มแรก ช่วงแรกเนี่ยก็จะเล่าว่าชาติที่แล้วเกิดอะไรขึ้นก็คือนางเอกแต่งงานและได้พบเจอกับแต่งงานกับพระเอกแล้วก็บังเอิญแบบว่า เพื่อดีตอนแรกนางเอกเข้าใจผิดคิดว่าพระเอกไม่ได้ชอบตัวเองแต่แบบโดนพระราช โดน ประธานสมรสพระราชทานไงก็เลยต้องแต่งแล้วนางเอกก็เลยแบบว่าไม่มั่นใจในตัวเองแบบ ไม่กล้าอะไรแต่ว่ามันดันมีเหตุการณ์ทำให้สองคนเนี้ยมีอะไรกันแล้วนางเอกก็ท้องแล้วก็มีลูกทีเนี้ยพอมีลูกปุ๊บอะแบบคลอดลูกได้แค่เดือนเดียวพระเอกโดนใส่ร้ายว่าเป็นกบฏโดยที่มีจดหมายลายมือของพระเอกอะที่ติดต่อแคว้นกบฏอะอยู่ในห้องหนังสือ นางเอกก็เลยแบบรู้ พอนางกลับมาเกิดใหม่นางเห็นวิธีปฏิบัติ ที่พ่อแบบปฏิบัติกับตัวเองปฏิบัติกับองค์ชายสี่นางก็เลยรู้เลยว่า พ่อ ต้องเป็นคนทำแน่ๆคือแบบว่าสาเหตุที่มีจดหมายนี้เข้าไปใน จวนของ องค์ชายสามได้เป็นเพราะตัวเองนางก็เลยตัดสินใจว่าชาตินี้ไม่เอาแล้วนอกจากองค์ชายสามแล้วคนที่ดีกับตัวเองนางจะไม่สนใจใครอีก ทีเนี้ยพอมาถึง พอย้อนกลับมาใช่ไหมนางก็เริ่มทวงคืนสมบัติเดิมของแม่เริ่มสืบหาสาเหตุการตายของแม่แล้วก็ศึกษาว่าจริงๆแล้วองค์ชายสามเนี่ยเป็นคนยังไงองค์ชายสามเนี่ยชอบตัวเองหรือเปล่า แต่นางก็มั่นใจแหละว่าชอบเพราะว่าแบบชาติที่แล้วเอาตัวมาบังธนูให้ขนาดนั้น ชอบแน่ๆอะไรอย่างนี้ทีนี้นางก็อีกภารกิจหนึ่งก็คือการขัดขวางการทำภารกิจของเฉิงหมินวินหรือว่าการทำภารกิจของระบบนะแบบไม่ให้มันสำเร็จอะ ไอเฉิงหมินวินเนี่ยจะได้เอาแต้มไปแลกของไม่ได้ ทีนี้ เล่มหนึ่งนะก็ดำเนินมาจนถึงตอนที่นางแต่งงานเข้าจวนพระเอกไปแล้วก็เริ่มเป็นความรู้สึกดีๆ ทีนี้พอเล่มสอง เนี่ย เอ้ยอันนี้เล่มสามสิ เล่มสองเนี่ย เห็นไหมเล่มสองจะเป็นแบบ มีหิมะภูเขาต่างๆนะก็คือเล่มสองเนี่ยจะเป็นตอนที่พระเอกอะ ได้ ราชโองการให้ไปรบที่ฝ่ายเหนือคือจริงๆแล้วพระเอกอะไม่ได้เป็นคนโดนเรื่องนะในนิยายที่นายเอกเคยอ่าน องค์ชายสี่เป็นคนที่ได้ไปเดินทางขึ้นเหนือแล้วองค์ชายสี่ไปพบทรัพยากรมากมายไปแบบสร้างศูนย์กำลังได้รับทรัพยากรแบบมาเพื่อบำรุงกองทัพของตัวเอง ทีนี้นายเอกก็เลยไม่ได้แล้ว จะต้องให้พระเอกไปแทน แล้วนางก็ไปเมืองเหนือกัน ซึ่งเล่มเนี้ยเอาจริงไหม มันเป็น feel แบบ slow life มาก แบบว่าเดินทางขึ้นเหนือไปปลูกผักปลูกหญ้าสร้าง พูดไงดีอะ สร้างความชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีให้แก่ประชาชนอะมันเป็นเล่มที่แบบว่าไม่ค่อยเหมือน feel แบบ หนีไปพักร้อนแล้วอีในวังในเมืองหลวงก็คือสู้กันตายห่า <laughs> ไอ้สองคนนี้ไปพักร้อนอยู่ที่ เมืองเหนือ เล่ม3คือ เล่มที่กลับมาที่เมืองหลวงแหละฮ่องเต้ใกล้ตุย ฮ่องเต้นี่ก็คือแบบจะไม่ไหวแล้วก็เลยเรียกพระเอกกับนายเอกกลับมา เรียกพระเอกกับนายเอกกลับมาปุ๊บ นายเอกอะด้วยความที่แบบ คอยขัดขวางเซิงหมิงหวินมาตลอดคือเอาจริงไหมเซิงหมิงหวินอะไม่ฉลาดเลยเว้ยคือระบบจ่ายภารกิจอะไรมา นายเอกอะขวางได้เกือบหมดคือหลัวซูอี้คือแบบฉลาดมากบวกกับมีองค์ชายสามช่วย ข่าวคราวทุกอย่างของเซิงหมิงหวินอะ คือองค์ชายสามรู้เว้ยกับเซิงหมิงหวินกับองค์ชายสี่คือองค์ชายสามรู้แล้วก็คอยแบบขัดแข้งขัดขา แล้วมันแบบ มันคือตัวร้ายที่ไม่ฉลาดอะมันคือเป็น feel ตัวร้ายแบบซื่อบื้อแต่มีผู้ช่วยแบบเป็นขั้นเทพอย่างเงี้ย ไอเล่มเนี้ยเป็นเล่มที่แบบ เป็นการชิงบัลลังก์และแบบกลับมาเพื่อชิงบัลลังก์ของจริงและ ยิ่งเน้นความไม่ฉลาด ของ เซินหมิงอิน คือมันตลกอ่ะมันไม่ใช่ตัวร้ายที่แบบ อีโวนึกออกปะตัวร้ายที่แบบเทพๆแบบ กลยุทธ์นู่นนี่นั่นแต่มันเป็นตัวร้ายที่แบบซื่อบื้ออ่ะมันเป็นตัวแบบเพิ่มสีสันมากกว่าส่วนนางเอกนี่ก็คือแบบชนะแบบนอนมาสุดๆไปเลยแต่มันก็ พูดไงดีอ่ะ มันเป็นความแบบดีไม่เครียดเป็นเรื่องชิงบัลลังก์เรื่องเดียวนะที่ไม่มีจุดที่แบบ เอ้ยทำยังไงดีแบบตัวร้ายทำไมเก่งจังเลยอะไรเงี้ยเรื่องเนี้ย <laughs> ไม่มีเลย ฝั่งเซินหมิงอินคือเหมือนตัวเพิ่มสีสันอะ แล้วก็ระบบก็คือยิ่งเพิ่มสีสันเข้าไปใหญ่เลยแล้วก็มีความแบบหักมุมแต่มันไม่ได้หักมุมแบบว่า พูดไงอะ มันเป็นการหักมุมที่ I see it coming อะคือมันมี hint มาตลอดเลยว่า มันไม่ใช่ สิ่งที่พูดไงเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่บอกนึกออกใช่ปะ คือเหมือนระบบมีความลับบางอย่างแต่ว่า มันบอกเราตลอด มันมี hint บอกเราตลอดว่ามันจะ twist ไปทางนั้น พอมัน twist จริงแล้วแบบ เออ ใช่แบบ เออสมเหตุสมผลในสิ่งที่แบบ ใบ้มานึกออกใช่ไหม คือมันดีเว้ย แล้วก็พอนางมีลูก ลูกนางก็น่ารักมาก แล้วแบบพอช่วงท้ายๆมันเหมือนเป็น feel แบบ หลังจากชิงบัลลังก์ได้อะไรได้อย่างเงี้ยนะ มันเป็น feel แบบฮันนีมูนเลยอะแบบเป็น ความรักแบบเรื่อยๆ แล้วก็มีแบบ อยากมีน้องแล้วเออน่ารักสุดๆ แล้วนายเอกกับพระเอกก็แบบเหมือน ร่วมมือกันแบบพัฒนาบ้านเมืองนายเอกก็เอาความรู้ที่ได้จากการที่ไปอ่านนิยายในยุคปัจจุบันมาแบบปรับใช้เอาความรู้ของ เซินหมิงอินอะที่แบบไม่เคยคิดนึกออกใช่ไหม ที่จะเอามาช่วยพัฒนาบ้านเมืองเอามาใช้พัฒนาบ้านเมืองแบบดีเป็นแบบ พูดไงดีแนวย้อนยุคชิงบัลลังก์ที่แบบหนึ่งไม่เครียดเกินไปสองคือ ให้ความรู้สึกแบบ slow life พูดไงดีเป็น slow life แล้วก็ slice of life ใครที่ไม่ชอบความแบบ เรื่อยๆอย่างเงี้ยอาจจะแบบว่า อาจจะต้องข้ามๆนิดนึงอ่ะ อือฮึ ส่วนตัวละครที่ชอบก็อย่างที่บอกว่า เรื่องนี้คือชอบเซินหมิงอินนะไม่ได้ชอบที่แบบนางอะไรนะชอบความซื่อบื้อและความโง่ของนางมันทำให้แบบ เรื่องนี้แบบไม่เครียดเลยแบบเพราะว่าตัวร้ายโง่มาก นั่นแหละถ้าสมมติใครชอบแนวย้อนยุคกับชาติ พูดไงดีย้อนเวลากลับมาแก้แค้นอะสามารถลองอ่านแผนการฝืนลิขิตชีวิตตัวประกอบนี้ได้ มันแบบ มันเรื่อยๆอะทุกคน เข้าใจใช่ไหมนั่นแหละค่ะถ้าสมมติว่าชอบการรีวิวของกันนะฝากกดไลค์แล้วก็ Subscribe ช่องกันด้วยนะคะยังไงก็ลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย